สวัสดีครับทุกคน ก็ พบกับครูวีนะครับผมวันนี้ก็เดี๋ยวเรามาเรียนคณิตศาสตร์กันนะครับ สู้ๆนะครับ
ยังไง
ยังไงถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
ต่อ
Subscribe กันด้วยนะครับ ก็วันนี้ครูวีจะมาสอนวิธีการ วาดรูป เรื่องการแปลงทางเรขาคณิตนะครับ ในเรื่องการหมุนนะ แต่หมุนอันนี้เนี่ยจะเป็นลักษณะของการหมุนที่ ไม่มีสเกลนะครับ ไม่มีสเกล ไม่มีสเกลหมายถึงอะไรเอ่ย ก็คือมาปุ๊บมีรูปมาอันนึง แล้วเขาก็บอกว่ามีจุดหมุนอยู่ อยู่ตำแหน่งหนึ่ง แล้วก็ให้หมุนเลย เก้าสิบ องศา สี่สิบห้า องศา หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ตามเข็มทวนเข็มนะ ก็จากข้อนี้เนี่ยก็จะเป็นรูป หลายเหลี่ยมเนาะนะครับ A B C D E F นะครับ แล้วก็มี E เป็นมี O เป็นจุดหมุน โจทย์บอกว่าให้หมุน รูปเนี้ย เก้าสิบ องศาตามเข็มนาฬิกา แล้วเราจะวาดยังไงนะครับ วิธีการครับให้เราทำแบบนี้ก่อนนะ อุปกรณ์ที่เราต้องใช้จะมีอยู่สองอัน ก็คืออันแรกครึ่งวงกลมนะครับครึ่งวงกลม อันที่สองไม้บรรทัดยาวนะครับ ทำไมต้องใช้ไม้บรรทัดยาวก็เผื่อเอาไว้ว่ามันจะต้องยาวแค่นั้นเองนะครับ เริ่มจากนะครับ สิ่งแรกที่เราต้องทำคือให้เราลากเส้น ทีละจุดของมุมนะครับ ของมุม ไปหาจุดหมุน คุยเริ่มลากเลยนะ จาก A ไปหาจุดหมุน แบบนี้ครูขอลากเป็นเส้นทึบอย่างนี้เลยนะครับ แต่ว่าใช้ดินสอนะครูใช้ดินสอนะครับ แล้วครูก็วัดระยะก่อนเลย A ไปถึง O ก็ประมาณนะ เอาประมาณไว้ก็ได้นะครับ ก็ประมาณสักสองเซนครึ่ง นะ สองเซนเกือบครึ่งเนอะก็ประมาณ สองจุดสองจุดสี่ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ให้น้องเนี่ยใช้ครึ่งวงกลมครับ ทาบลงไป ทาบลงไปให้มันอยู่ตรงจุดหมุนนะ แบบนี้ นะครับ แล้วก็ให้มันดูว่าให้มันอยู่ เก้าสิบ องศา ติ๊กเอาไว้ แล้วเมื่อกี้เราวัด สองนิ้วครึ่งนะ แล้วก็วัดไปทาง นี้เลย สองนิ้วครึ่ง นะครับ สองนิ้วครึ่ง สองจุดสี่ นะ ประมาณนี้ นะครับ จุดใหม่ที่เราได้ตรงนี้ เราจะเรียกกันว่า A dash นะครับ ค่อยๆทำไปทีละอันนะ ต่อมาหา B ก็ประมาณ สองนิ้วครึ่งเหมือนกัน นะครับ แล้วก็เหมือนเดิม วาง เก้าสิบ องศา แล้วก็ลากไป สองนิ้วครึ่ง สองจุดสี่ อันนี้ได้ B dash ต่อเลยนะครับ C C อยู่ที่ประมาณ หกจุดหนึ่ง ครึ่ง หกจุดหนึ่ง ครึ่ง อันนี้คือ C dash อยู่บนนู่นเลยนะครับ อือฮึ ต่อไปหา D D ประมาณ หกจุดสอง ตรงนี้ก็จะได้เป็น D dash ต่อมา E น้องเห็นไหมว่า แล้วก็คือเราค่อยๆทำไปทีละเส้นนะครับ ทำไปทีละเส้น ทำไปเรื่อยๆ อันนี้ได้ประมาณ สี่ สี่จุดห้าจุดหกจุดเจ็ด สี่จุดเจ็ด โดยประมาณ จุดเจ็ด อันนี้ได้ E dash เหลืออีกอันนึง F F นี่ยาวเท่าไหร่ สี่ จุดห้าจุดหก สี่จุดหก อันนี้คือ F dash เอาละครบแล้วนะครับคราวนี้ดูนะเราก็จะเริ่มลากเส้นหากัน ลากเลย นะเห็นไหมมันก็จะได้รูปประมาณหนึ่งที่คล้ายๆกับรูปนี้นี่แหละที่มันสะท้อนแล้วนะครับผมเห็นไหม รูปก็จะเป็นไม่ใช่สะท้อนสิอันนี้คือหมุนนะครับหมุนหมุน ครูอาจจะวัดเบี้ยวไปนิดนึงหรืออะไรแต่ว่าเห็นไหมว่ามันก็จะเห็นได้ว่ามันหมุนเก้าสิบองศาจากอย่างนี้เห็นไหมหมุนเก้าสิบองศาตึ๊ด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 ขึ้นไปเป็นรูปนี้แทน นะครับอันนี้คือลักษณะของการหมุนนะหมุนนะครับเดี๋ยวครูจะทำให้ดูอีกในรูปอีกแบบหนึ่งนะครับคราวนี้เนี่ยโจทย์จะให้มาเป็นรูปสองรูปแบบนี้คือรูปต้นแบบกับรูปที่หมุนเสร็จแล้ว เขาจะถามว่าจุดหมุนอยู่ตรงไหนแทน ถามหาจุดหมุนนะครับถามหาจุดหมุน เดี๋ยวครูทำให้ดูนะว่าจะถามหาจุดหมุนจะทำยังไงนะครับ ถ้าสมมุติเรามีรูปสองรูปนะครับเราต้องดูให้ออกก่อนว่าเฮ้ยอันไหนคือรูปต้นแบบและอันไหนคือรูปที่หมุนเสร็จแล้วเสร็จปุ๊บดูมุมที่มันเหมือนกันเช่น อันนี้คือมุม A นะเดี๋ยวครูวีทำแบบนี้ดีกว่า อันนี้ คือมุมเดียวกันเห็นไหมมุมเดียวกัน นะ อ่ะอันไหนมุมเดียวกันอีก มุมต่อไปคือมุมนี้ นี่ กับมุมนี้เห็นปะ ฮะมันคือมุมเดียวกันนะครับ และอันสุดท้ายก็คือมุมที่อยู่ขวาล่างอันนี้คือมุมเดียวกัน นะครับเราจะทำยังไงครับเดี๋ยวเราลากเส้นเลยครับ ดูดีๆนะ เราค่อยๆทำไปทีละเส้นก่อน นะครับ วิธีการคือเดี๋ยวเราต้องลากเส้นก่อน ลากมุมหามุม แบบนี้ นะครับแล้วแบ่งครึ่งเส้นตรงก่อน อ่ะครูวิวัดเลย อันนี้ก็เอาโดยประมาณนะจะได้เห็นชัดๆหน่อยอันนี้ก็ประมาณสิบหกเนอะก็ประมาณแปดนิดๆ ไม่ถึงแปดนิดๆก็ประมาณเจ็ดนิดๆประมาณตรงนี้ครึ่งหนึ่งแบ่งครึ่งหนึ่งนะครับต่อมาวัดสีเขียวต่อ วัดสีเขียว สีเขียวอยู่ที่ สิบสองจุดสอง โดยประมาณก็เป็น หกจุดหนึ่ง โดยประมาณ นะครับ อันสุดท้ายก็จะเป็นสีดำ ตรงนี้ ลากหากัน ก็ประมาณเจ็ดก็สามครึ่ง นะครับอือฮึ เสร็จปุ๊บ เมื่อเราได้เสร็จแล้วนะครับ ให้เราวัดเก้าสิบองศา วัดเก้าสิบองศานะ เช่นอันนี้ บนเส้นตรงเราก็ดูเก้าสิบองศาอยู่ทางไหน เก้าสิบองศาอยู่ทางนี้ จากอันแรกนะ สีแดงเห็นไหม แล้วครูก็ว่าขีดเส้นไปเลยเก้าสิบองศา ขีดเลยเก้าสิบองศาขีดไปยาวๆเลย นะ อันที่สอง คือสีเขียวอันนี้ แล้วก็วัดเก้าสิบองศาเหมือนเดิม แล้วขีดไปยาวๆเลย อ่าเริ่มมองออกแล้วเห็นไหม อันสุดท้าย คืออันนี้ วัดเก้าสิบองศาเหมือนกัน ขีดไป อ่าเราก็จะเห็นแล้วว่าจุดตัดอยู่ตรง นี้ อยู่ข้างล่างนี่เลย แปลว่ารูปนี้เนี่ย วิธีการคือเราแบ่งครึ่งเห็นไหมแล้วก็วัดเก้าสิบองศาของทุกๆอันแล้วก็ขีด เราจะรู้ว่านี่คือจุดหมุน นี่คือจุดหมุนจุดหมุนอยู่ตรงนี้ รูป ต้นแบบเปลี่ยนไปเป็นรูป ด้านขวาโดยการหมุนเก้าสิบองศา ตามเข็มนาฬิกา โดยมีจุดด้านล่างตรงนี้เป็นจุดหมุนนะครับนี่คือวิธีการดูว่าจุดหมุนอยู่ตรงไหนนะแค่น้องลากเส้น แล้วก็แบ่งครึ่งแล้วก็วัดเก้าสิบองศาไปทีละเส้นวัดเก้าสิบองศาทีละเส้นแล้วก็ขีดเลยขีดขีดขีดแล้วน้องก็จะรู้ว่าจุดหมุนอยู่ตรงไหนนะครับโอเคลองฝึกฝึกกันดูนะครับผมสวัสดีครับ